สวัสดีเจ้าวันนี้มาพบกับก้อยแหมแล้วเจ้า ตีรวมตีกินตีแอลตีเที่ยวที่ออกกำลังกายไว้ในช่องเดียวกันเจ้า วันนี้ก้อยก็มีสมาชิกใหม่อีแม่เจ้าเราจะไปขุดขี้กุงกันนะ อุปกรณ์มันก็จะมีเสียมเจ้า มีข้องเนาะ มีข้องใส่ปลา เจ้าจะเอาไปใส่แมงขี้กุง <laughs> มาเพราะว่าวันนี้เจ้าจะทำได้ก็จะซอบแมงขี้กุงได้ก็แล้วก็ว่าเจ้าอ่ะจะขุดได้ก็เนาะ ไปเราไปกันเลย ก็สมัยบะเก้าเนาะเปิ้นว่าคนขุดขี้กุงบ่ตึกไอ้เนาะมันเป็นคนขี้ไห้ไอ้นะขี้ไห้เหมือนเป็นคนชอบร้องไห้ไอ้นะอันหยังก็เจ้าสมัยละอ่อนน่ะขี้ไห้อยู่เนาะแต่ใหญ่มาแล้วนี่ปาดน้ำตาบ่ออกเด้อไปเราไปขุดขี้กุงกันดีกว่านี่อย่าอีแม่ก็จะตำตำหน่อย <laughs> ดิเจ้าเกิดมาเจียป่อป่อเจ้าสูงร้อยแปดสิบปลายเกือบเก้าสิบเนาะเจ้าก็เลยสูงเนาะอันเจ้านี่ซี้บ่เขียแจ้มันได้อะเขาว่าอันหยังก็คนตามซี้บ่เจียเอ้ยบ่เขียแจ้กินนี่นะแต่เจ้านี่ซี้มันเปล่าพุ่นนะเด้อ
ประกวดมาก็ดี
<laughs> เนี่ยเจ้าเขาก็จะมาเซาะขี้กุงจี้อะเจ้า ตามข้างตางอย่างเงี้ยนั่นอีแม่ปะละขุมหนึ่งเนี่ยเจ้านี่ขุมขุมขี้กุง มันก็จะเป็นขุมเจี้ยนะเจ้าเนี่ยนี่เจ้านี่ขุม นี่ขุมเจ้าเขาเจอสองตัวละ
แล้วใครจะพูดอีแม่พูดค่ะ
เดี๋ยวอีแม่เป็นคนขุดก่อนเนาะเจ้าจะเป็นคนขุดทีหลัง เดี๋ยวมาลองพอว่าเจ้าจะขุดได้ก็จะขี้ให้อันเหมือนก็ไอ้นะ
โอ้ยนี่บ่มี
<laughs> อีแม่ขุดบ่ได้
นี่ก่อนนะ
นี่คุยนี่
อืมมีคนเนาะโอเคค่ะคุยนี่คงจะได้ละอ่ะได้หนึ่งตัวละ
ได้แล้วเจ้าหนึ่งตัว แมวโซล่ะนี่ว่าดะคนภูมิใจขนาดได้ตัวหนึ่งละเจ้ายี่ไส้เดือนเนี่ยตัวนี้นี่ได้ตัวแล้วฮัลโหลมาใส่ข้องเดี๋ยวเราเสาะคุยก่อนนี่
ตาลายเลยไม่นะเธอเสียบเลย เนี่ยไหนเนี่ย เอาไปสบาย ตาลงตาลายไปหมดค่ะ
อุ้ยมาหาแม่ <laughs> มันดีด <laughs> อยู่เนี่ยเจ้าใกล้ถึงแล้วแต่มันดีด นี่
อันนี้มันหมุนก่อนอีกที
โอ้ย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 มันดีดมือมันดีดโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วเจ้านี่ <laughs> บ่ได้ขี้ให้นะเจ้าเนี่ย แต่ว่ามันเจ็บมันดีดมือเจ้าเนี่ย ได้แล้ว เจ้าขอมหน่อยก่อนเดี๋ยวมันมีซ่อนอีกเลย
เออก้อย <laughs> แค่นี้เห็นตวงแล้ว อ่าใส่โค้ง ตื่นมาถึงเนาะ
นี่เด้อคนขี้ให้เด้อคุดจะได้กับมาตึก <laughs> ถ้าจะได้อะกับนี่ นี่เจ้านี่ได้หนึ่งตัวละ <laughs>
น่าก็คงเอ็น ชื่อเหนียวอ่ะ
ไปละเจ้าไอ้ฮีได้แหมตัวหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยมันมัน เฮ้ยแล้วหูมันไปไหนฮะ ตายขี้ด้องเห็นแล้วก้า นี่เจ้า
อ่ะ
ไม่ได้
เอาได้อีกตัวแล้ว อ่ะ
ได้แล้ว ออกอย่างออกเกียนเดี๋ยวหัวมันคุดอะเดี๋ยวก่อน นี่ <laughs> สมาร์ทเจ้ามันจีได้ตั้งใจอู้เลย โอ้ยโอ้ย นี่
นักเขียนมาเลยเนาะ นี่ค่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะใกล้ถึงนั่นน่ะตัวมันอยู่หั่นน่ะ
นี่
นี่
นี่ นี่แบบเนี้ยนะ
นี่มันหูอยู่ ทำเดียว <laughs> คนขี้ให้
ต่างหัวกัน
<laughs> เอ้ยเลยเลยได้ละเจ้านี่เจ้า
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เยอะเป็นห้า เรารับที่สองต้น
เออจบได้วะ กันเด้อ นี่บอกแล้วเจ้ามาจีขี้ให้ <laughs> อีแม่เด้อขี้ให้นะ สอนปะ สอน เดี๋ยว ขี้ให้ต่างขี้ให้เนาะ นี่หายไหมแม่
อืม
ที่มันตั้งที่เอานี่เหรอ เด้อ แข็งสุด อืมเอาที่นี่มดโอ้โห แต่เดี๋ยวได้นะ
เดี๋ยวแกะ อันนี้มันใจกันนี่
อืมทำใจ
ช่อนกันค่ะ
นี่เดี๋ยวละมาพอหน้าเบิ่นหาเนาะ
อืม
อืม ได้แล้ว
อืม เด้อ
โอ้ดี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  นี่ <laughs> เฮาสิขี้ให้เด้อเฮา อืมครบเจ้า ได้แล้วกะ
อืม
นี่
เดี๋ยวก็
เออไม่ได้เดียวอ่ะคือว่าได้แล้ว
ตั้งนะกะ อืม ทอดล้ำทอดกรอบๆ
อืม คือลายแม่หั่นควย เพิ่นเอาเสียมตั้งเอาแล้วก็หั่น เห็นไหมเนาะ
ก็ แม่บ่ายโมงแล้ว
เจ้าเฮาคูดขี้กุงเรียบร้อยแล้วเฮาใช้เวลาสามชั่วโมงเดี๋ยวมาเพราะว่าเฮาจะได้กี่ตัว อืม โอ้ หนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายเจ้าได้เช้าเช้าห้าตัวเจ้า เออคนบ่เฒ่าเออคนเฒ่าสมัยบ่เก่าเนาะเปิ้นว่าขุดขี้กุงยิ่งลึกยิ่งขี้ไห้เจ้า แต่กำแรกเจ้าก่อมเจียน่ะเจ้าก็ว่าอันขี้ดินมันแข็งมันอยู่มันจีลึกอืม
คนตัวคนที่ไข่ให้เหมือน
แล้วก็อันหยังก็
คนที่กูบ่ตึก
อันหันอันบางอันขี้ดินมันผุยเนาะปิ้นเป็นซอกเจ้า อันก็เสียปัจจัยกะ ไปหันที่แม่คนขี้ดินแข็ง <laughs> เข้าไปเป็นว้าวเจ้า อันกระถาจะสมอัน กำหวานะเจ้า ผู้ที่กรุงหญิงลึกอีกแม่
คนให้เหมือนคนที่กูบ่ตึก
อ๋อคนคนให้เหมือน ขี้คูขี้กรุงบ่ตึกเจ้า เหมือนที่เปิ้นว่าน่ะน่ะอีแม่น่ะขี้ให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่น่ะเป็นคนขี้ให้ เจ้านี่ขี้ให้ผ่องบ่ขี้ให้หลายเอ้า ก็วันนี้เฮาขุดสำเร็จไปละ เจ้าห้าตัว เฮาก็ไปก่อนเจ้าเอาไปเนี่ยกับข้าวก่อนถ้าจะฮื้ออีแม่เอาไปตำน้ำพริกตัวอันก็เอาไปถอดเจ้าไปแล้วบ๊ายบายเจ้า